เราต้องถามตรงๆ
ให้เกียรติกันพรรคพวกเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าให้เกียรติกันพรรคพวกเดียวกัน
ให้เกียรติกันใช่
จบจากโรงเรียนเดียวกัน
อืม เออเออเออ
อยู่อยู่ห้องเรียนเดียวกัน อยู่สมาคมอย่างนี้
แต่ก็เคยได้ยินคำพูดคำพูดหนึ่งที่ว่า พระแท้เนี่ยแท้ด้วยพวกเยอะอะ
อ้าว
เฮ้ย
พวกน้อยก็เออเกไปดิ
เออ เอาดิ
พระแท้แท้ด้วยพวกเยอะ
เออพวกเยอะก็แท้ไง
แพ้
อ่า
เฮ้ยแท้ของมันแท้ของมันแท้แต่เหตุและผลน่ะ
อ่า เราต้องเอาเหตุและผล
คุณ ใช่เหตุและผลแน่นอนกว่า
อ่า
อ่าไม่ใช่มาอวยกันครับ
เออ
มาอวยกัน
เอาดิเอา
เอ้ยของมันแท้
เออ
อ่า
แท้แน่นอน
เอา เออ
เอาหัวเป็นประกันเลยรู้มาเลยว่าเขาปั๊มตอนนั้นก็ได้ตอนนี้ก็ได้
ครับ
อืมมันทำไมไม่เป็นขั้นตอนอย่างที่ผมเล่าเนี่ย
เออ
ทำไมไม่เชิญให้คนที่ถูกต้อง
อืมใช่
เชิญคนแกะบล็อก
ใช่
เออชนก็แกะบล็อกเนี่ยแน่นอน
ต้องเชิญไป
เชิญเลย
เอาคน
และคนตีเหรียญ
เออ
เจ้าของโรงงานปั๊มเหรียญเลยเชิญไปเลยว่า
เอาให้ไอ้ทั้งสองฝ่าย
อืม
ฝ่ายบอยก็เชิญโรงงานปั๊มเหรียญไป
เออ
ของที่เขารู้จักฝ่ายโอ๊ตก็เชิญโรงงานเดี๋ยวโรงงานปั๊มเหรียญมันยิงกันอีก
เออ <laughs> แล้วต้องเป็นคนกลาง
ต้องเป็นคนกลาง
ต้องเป็นคนกลาง
คนกลางเอาโรงงานปั๊มเหรียญไปเลยแล้วก็ถามว่าเหรียญเนี่ยบล็อกเนี่ยถ้าเกิดชุบ
เออ
ชุบไม่แก่งเนี่ย จะได้สักกี่เหรียญ
เออ
อ่าแล้ววิธีแกะเหรียญเนี่ยซ้ำอันเดิมเนี่ย แกะอย่างไร
อ่า
อ่าจะชุบยังไงจะแก้ไขยังไงอะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้วอย่าลืมถามนะครับ เหรียญทองคำทำไมไม่เหลือไม่เหมือนเหรียญอัปปาก้า
<laughs> มาทำทีหลัง
<laughs> ทำที่หลัง
เหรียญทองคำปั๊มควรจะปั๊มก่อน
อืม
จะไปถามโรงงานต่อนะว่าเฮ้ยโรงงานคุณทำไมปั๊มเหรียญเหรียญเนื้อแข็งก่อน
ทอง
อืม
เออ
เหรียญทองคำ
ใช่
มันผิด
เออ
หรือดังแล้วเขามาปั๊มทองคำ
วิสัย อ่า
เออ
งงไหม
อ่า
อืมงงเลย
ก็คือในทฤษฎีหรือหลักการจริงๆมันไม่มี
อ่า
ครับต้องปั๊มทองคำก่อน
อ่า
เขากลัวบล็อกเสีย
ครับ
อืม
เขาต้องเหรียญทองคำนี่เขาต้องการความชัดเจนมากที่สุด
โอ้โหแล้วสวยงามมาก
อ่า
อืมความชัดเนี่ยโอ้โหจริงๆเนี่ยขนาดเหรียญทองเหลืองเห็นไหม
ครับ อาจารย์พอเขาเถียงกันนี้มีประโยชน์ตรงไหน
ก็ดีทำให้สังคมได้รับรู้อยากจะศึกษาเพิ่มเติมคราวนี้การศึกษาเพิ่มเติมเนี่ยเราต้องไปที่แหล่งจริงๆคือผู้ผลิต
อ่า อ่า อ่า
คราวนี้ผู้ผลิตเนี่ยเขาแนะนำหรือให้ความรู้เนี่ยมันเนียนกว่า
อ่า
เนียนกว่าที่ว่าไปเก็บความรู้มาแล้วมาคุยผิดๆถูกๆเนี่ยมันทำให้ คนที่เขาจะศึกษาจริงๆเนี่ย มันเหมือนกับว่า เอาเรื่องโกหกมาบ้าง เรื่องไม่จริงบ้างอะไรเงี้ย
เอ้ย อาจารย์ก็มองว่าอย่างนี้ดีว่าไอ้ไอ้คนที่ไปออกออกรายการที่มันบอกว่าผลิตอย่างงี้เงี้ยมันไปเก็บความรู้มา
เออไปเก็บความรู้มาเพี้ยนบ้างจริงบ้างไม่ใช่บ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
มันก็ทำให้ความรู้